สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป.2 ที่น่ารักทุกคน วันนี้แม่ครู จะพามาเรียนวิชาภาษาไทย ชุดภาษาพาที ของชั้นประถมศึกษาปีที่2วันนี้แม่ครูจะสอนบทที่3เรื่องครัวป่าค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วก็ตามแม่ครูมาเลย
รู้จัก คำ นำเรื่อง ไฟ แกะ งอ ห่อ ย่าง สูง นึ่ง ทิ้ง ผัก นก บน โยน เมฆ ลอย ปลา หมา ผีเสื้อ มะเขือ มะขาม กิ่งไม้ จักกะจั่นคำนี้นะครับอ่านว่าจักกะจั่น กระต่าย กระบอก กระทง ใบตอง ใบตองตึง ใบตองตึงนะครับเป็นใบของต้นตองตึงหรือต้นตึงหรือต้นพลวงมักใช้ห่อเส้นยาสูบหรือมุงหลังคานะครับ เผา ใต้ ทั่ว ราว ยิ่ง หิว มิด บึง ซึ่ง ลึก หุง สุก กูบ แทบ แทน เอย พอก สั่ง นัด งง อบ เปิบ ท่วม พวก พืช พริก น้ำพริก เตรียม แปลก กลิ่น กลุ่ม กว้าง หนา ใหม่ หมก นานา ใบไผ่ สีขาว ชาวป่า ของใช้ ท้องฟ้า ได้ยิน โยกเยก ข้าวป่า ข้าวบ้าน ข้าวหลาม หม้อข้าว อาหาร ป่าโปร่ง เช้าตรู่ ดินเหนียว เห็ดหอม เดินทาง เนื้อเค็ม ชนิด เมล็ด คำนี้นะครับ อ่านว่ามะเล็ด ธรรมชาติ คำนี้นะครับ อ่านว่าธรรมชาติ
เมื่อนักเรียนอ่านจบแล้วแม่ครูจะพาทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดเปิดหน้า 20 ค่ะ คำสั่งที่ 1 อ่านคำและระบายสีภาพอาหารป่าตามเนื้อเรื่องครัวป่า เนื้อเค็มเป็นอาหารป่าไหมคะ เนื้อเค็มไม่ใช่อาหารป่าเราก็ไม่ต้องระบายสี ข้าวป่าเป็นอาหารป่าไหมคะเป็นเราระบายสีค่ะ ต่อไปข้อ 2 เขียนเรียงลำดับเหตุการณ์ตามเนื้อเรื่องครัวป่า เขาก็จะให้เนื้อหามา ให้นักเรียน เรียงลำดับเหตุการณ์นะคะ 1 2 3 จะเอาอะไรขึ้นก่อนนะคะ ขบวนช้างออกเดินทางไปทำงาน 2 พ่อกำลังทำปลาอบดิน 3 ทุกคนเปิบข้าวจาก กระทงใบตองตึง แล้วก็ให้นักเรียนเขียนคัดลงไปให้สวยๆค่ะ ต่อไปหน้าที่ 22 ข้อที่ 3 เลือกคำมาเติมให้ตรงกับภาพ คำสั่งเขามีใบตองใบตองตึงกระทงผีเสื้อ กระบอกไม้ไผ่รูปนี้รูปอะไรคะ รูปผีเสื้อนักเรียนก็ใส่ผีเสื้อลงไปค่ะสำหรับคลิปนี้ แม่ครูก็ ขอบคุณมาก ที่เด็กๆสนใจเรียน